สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้งทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชุดใหญ่ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินและกองทัพอิสราเอลส่งโดรนโจมตีเล่นงานรถแม็คโครของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างต่อเนื่องเสียหายไฟลุกและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกกวาดล้างกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่ของประเทศ Syria ทางตอนใต้เพื่อกำจัดภัยคุกคามที่มีต่อประเทศอิสราเอล เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้น เป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่มีผลงานถล่มโจมตีภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลใช้เป็นกำลังหลักในการถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอล ที่ฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาชะตาขาดอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้ง เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า เอฟ สามสิบห้า แบกระเบิด JDAM ที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์โดยโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ได้รับข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองของทัพอิสราเอลว่าฮามาสอยู่ตรงไหนและนำมาสู่การโจมตีทั้งบริเวณที่มีวงใต้ดินบนดินและตำแหน่งต่างๆที่เป็นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะทำให้เสียหายยับเยินพังราบพนาศูนย์ซัดตึ้มซัดตึ้มแบบนี้นะพี่น้องตามภาพวิดีโอที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอไว้ว่าพวกเขานั้นสามารถโจมตีฮามาสได้แม่นยำตำแหน่งที่มีฮามาสประจำการอยู่นะครับก็จะถูกโจมตีด้วยมือของกองทัพอากาศอิสราเอลแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับที่เหตุการณ์เหล่านี้ส่วนมากอยู่ที่เมืองไซทุนครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลกำลังปฏิบัติการอย่างเข้มข้นในเมืองแห่งนี้นะครับเพื่อทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้ได้แต่ก่อนที่จะมีการโจมตีใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสด้วยเครื่องบินรบเทพแบบนี้กองทัพอิสราเอลก็มีการประกาศให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอพยพออกไปพื้นที่ปลอดภัยก่อนนะครับหรือที่ที่จัดหาไว้ให้ก่อนก่อนที่กองทัพอิสราเอลจะส่งเครื่องบินรบเทพบินมาถล่มโจมตีตำแหน่งดังกล่าวจะทำให้เสียหายยับเยินตึกพังราบพนาศูนย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างต่อเนื่องนะครับตำแหน่งที่มีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอยู่ก็จะมีระเบิด JDAM ของกองทัพอิสราเอลที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มแล้วถล่มอีกนะครับพี่น้องที่บางจุดก็ยังมีตึกหลายตึกอยู่นะครับที่คาดว่าก่อนหน้านี้เป็นที่หลบภัยหรือที่พักพิงของผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาแต่ในเมื่อมีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาแฝงตัวกับชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาแบบนั้นทำให้กองทัพอิสราเอลไม่มีทางเลือกนะครับได้มีการประกาศอพยพประชาชนชาวปาเลสไตน์ออกจากพื้นที่ดังกล่าวก่อนและนำมาสู่การโจมตีด้วยระเบิด JDAM ของกองทัพอากาศอิสราเอลซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้จะทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสงานนี้คาดว่า ดับเกลื่อนดับสยองแน่นอนนะครับที่กองทัพอิสราเอลต้องการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้ได้นะครับหลังจากที่ฮามาสไปบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับและยังมีหน้าจับประชาชนผู้บริสุทธิ์เหล่านั้นไปเป็นตัวประกันอีกนะครับทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ตามมาช่วยเหลือตัวประกันรวมถึงกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างสาสมซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างต่อเนื่องนะครับจนทำให้ฮามาสดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากและตึกอาคารที่ฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายเสียหายยับเยินพังราบสาสูญแบบนี้อย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับกลายเป็นเศษเศษปุ๋ยในพื้นที่ของฉนวนกาซาต่อไปนะครับจากการที่เป็นผลกรรมของฮามาสเองด้วยครับที่ไปทำร้ายประเทศอิสราเอลประชาชนชาวอิสราเอลก่อนสุดท้ายไปทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของโดรนของกองทัพอิสราเอลครับที่นานๆที่จะเห็นนะครับที่เหมือนกับว่าเป็นโดรนพลีชีพนะครับโดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ได้ส่งโดรนพลีชีพโจมตียานพาหนะวิศวกรรมสองคันนะครับที่กำลังสร้างโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเลบานอนทางตอนใต้ที่กองทัพอิสราเอลถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและเลบานอนนะครับที่รถแมคโครเหล่านี้กำลังจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานทั้งบริเวณที่เป็นตึกอาคารต่างๆที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah คาดว่าจะใช้เป็นที่เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่กองทัพอิสราเอลประเมินแล้วว่าจะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ทำการตัดไฟแต่ต้นลมนะครับโดยการส่งโดรนพลีชีพของพวกเขามาถล่มโจมตีบริเวณรถแมคโครดังกล่าวนะครับอย่างน้อยสองคันจะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดระเบิดและเปลวไฟลุกพวยพุ่งออกมาจากตัวรถแมคโครของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับถูกซัดตึ้มแบบนี้โดยโดรนของกองทัพอิสราเอลแบบนี้นะครับที่นานๆจะเห็นเหมือนกันนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลส่งโดรนพลีชีพมาโจมตีกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ซึ่งถือว่าอาวุธของอิสราเอลก็ถือว่าหลากหลายเช่นกันครับไม่รู้ว่าดูยูเครนมากเกินไปหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายแล้วกองทัพอิสราเอลก็มีการโจมตีด้วยโดรนพลีชีพต่อกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah แบบนี้จริงๆนะครับส่งผลให้งานนี้คาดว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ถ้ามีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงกับอิสราเอลอีกคาดว่าจะต้องมีการโจมตีแบบนี้นะครับที่กองทัพอิสราเอลโจมตีแบบตัดไฟแต่ต้นลมแบบนี้จะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีสำหรับยุทโธปกรณ์ที่ใช้สร้างโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จะทำให้กลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยกลุ่มควันลุกพวยพุ่งไฟลุกแบบนี้ต่อไป และเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นการปฏิบัติการภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลที่กวาดล้างกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่ประเทศ Syria ทางตอนใต้นะครับโดยชุดปฏิบัติการกลางคืนใน Syria ตอนใต้กองกำลัง ไอ ดี เอฟ หรืออิสราเอลจับกุมผู้ต้องสงสัยที่ส่งเสริมกิจกรรมก่อการร้ายต่อกองกำลังของอิสราเอลที่ปฏิบัติการในประเทศ Syria โดยระหว่างปฏิบัติกลางคืนชุดหนึ่งในบริเวณ Syria ทางตอนใต้กองกำลังจากกองพลที่สองสองหกภายใต้การบังคับบัญชาของกองพลที่สองหนึ่งศูนย์ร่วมมือกับหน่วยสืบสวนภาคสนามจากหน่วยที่ห้าศูนย์สี่ได้จับกุมผู้ต้องสงสัยหลายรายที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการก่อการร้ายต่อกองกำลังของอิสราเอลใน Syria ทางตอนใต้ได้สำเร็จภายในไม่กี่วันที่ผ่านมาในระหว่างการค้นหาของกองกำลังพบว่ามีอาวุธอยู่ในบริเวณที่ปฏิบัติการโดยกองกำลังของกองพลที่สองหนึ่งศูนย์ยังคงถูกส่งไปในพื้นที่แต่ละที่ที่กำลังทำงานเพื่อขัดขวางความพยายามของกลุ่มก่อการร้ายที่จะตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคโดยมีเป้าหมายเพื่อให้แน่ใจว่าพลเมืองของรัฐอิสราเอลปลอดภัยนะครับจึงนำมาสู่การส่งกองกำลังภาคพื้นดินของรัฐอิสราเอลกวาดล้างกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่ของประเทศ Syria ทางตอนใต้แบบนี้ไปในที่สุดนะครับและบางช่วงก็มีการจับพ่อค้าขายอาวุธด้วยนะครับพี่น้องที่เป็นพ่อค้าขายอาวุธในพื้นที่ของประเทศ Syria ก็เป็นเป้าหมายในการบุกโจมของกำลังภาคพื้นดินของรัฐอิสราเอลที่ปฏิบัติการในพื้นที่ของประเทศ Syria ทางตอนใต้แบบนี้นะครับที่ข่าวก็ออกมาเรื่อยๆนะครับว่าสามารถจับพ่อค้าอาวุธได้ที่จะไปขายอาวุธให้กับกองกำลังที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลนะครับสุดท้ายงานนี้กองทัพอิสราเอลก็จับได้และนำไปลงโทษศาลหนักต่อไปนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏบางส่วนนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลต้องการกวาดล้างภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายทั่วประเทศอิสราเอลให้ได้นะครับที่แสดงเห็นว่ากองทัพอิสราเอลล้อมรอบด้วยกลุ่มก่อการร้ายที่ล้อมรอบประเทศอิสราเอลครับแต่กองทัพอิสราเอลก็ต้องแกร่งจริงแบบนี้ที่จะต้องกวาดล้างและกำจัดกลุ่มก่อการร้ายทุกกลุ่มให้ได้ไม่ให้มาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลได้ต่อไปก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ